สวัสดีค่ะ ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ สิบ นาทีกับภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานในวันนี้นะคะ จะพาทุกๆคนไปเรียนเกี่ยวกับการกล่าวสวัสดีนะคะ การกล่าวทักทายนะคะ ในตอนแรกที่เรารู้จักกับใครสักคนนะคะ หรือเพื่อนนะคะร่วมห้องนะคะร่วมเรียนหรือว่าร่วมงานนะคะ นั่นก็คือการกล่าวคำว่า Guten Tag นะคะหรือว่า Hallo นะคะก็แปลว่าสวัสดีนะคะ ซึ่งใช้ได้ทั้งสองคำนะคะ แล้วก็มีความหมายคล้ายกันนะคะ ก็คือ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะตัวอย่างก็คือบทสนทนาของคนสองคนนะคะดิฉันใช้สัญลักษณ์สีแดงกับสีเหลืองนะคะ เป็นคนสองคนนะคะคุณสีแดงนะคะกล่าวว่านะคะ Guten Tag นะคะ Mein Name ist Andreas นะคะ Andreas มี S ด้วยนะคะ ขออภัยนะคะ Andreas Zielinski นะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อนะคะอันเดรียซิลินสกีนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ ที่เขามาทักทายอีกคนหนึ่งนะคะ อีกคนหนึ่งสีสีเหลืองนะคะ คุณสีเหลืองก็บอกว่า Guten Tag Guten Tag นะคะคอมมะก็จะเป็นเสียงสูงนะคะ Herr พงพงพงนะคะเขาเธอไม่รู้จักชื่อนะคะ เธอก็เลย Entschuldigung wie heißen Sie ขอโทษนะ คุณชื่ออะไรหรอนะคะ คุณผู้หญิงเธอก็ถามนะคะ เป็นการบทสนทนาระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ เขาสองคนก็จะคล้ายๆกับเหมือนเหมือนกับมีนัดนะคะ คล้ายๆนัดสัมภาษณ์ นัดสัมภาษณ์งาน นัดเจอกัน นัดคุยกันเรื่องงานอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนนะคะก็มาทักทายกันในตอนแรกนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างประโยคของการทักทายนะคะ คุณผู้หญิงเธอบอกว่า Guten Tag Herr พงพงพง Entschuldigung wie heißen Sie นะคะนี่สวัสดีค่ะ คุณผู้ชายนะคะ Herr แปลว่าคุณผู้ชาย ฉันเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชายสีแดงนี่ก็กล่าวไปแล้วนะคะว่าเขาชื่ออันเดรียซิลินสกีนะคะแต่ว่าคุณผู้หญิงเนี่ย ฟังไม่ถนัดนะคะหรือว่าฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะการบอกชื่อครั้งแรกเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเราถ้าเป็นชื่อที่ยากหน่อยนะคะ หรือฟังไม่ถนัดหน่อยเนี่ยเราก็ขอโทษเขานะคะให้เขาเนี่ยกล่าวชื่อของเขาเนี่ยค่ะนี่นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือ Entschuldigung ขอโทษนะคะ Wie heißen Sie คุณชื่ออะไรคะนะคะคุณชื่ออะไรหรอนะคะแล้วคุณผู้ชายสีแดงนะคะเธอก็บอกว่า อันเดรียสซิลินสกีนะคะเธอก็บอกหมายว่าผมชื่ออันเดรียสซิลินสกีครับนะคะ ต่อไปคุณผู้หญิงนะคะสีเหลืองเธอก็บอกว่า Aha นะคะอ๋อ Aha เป็นการกล่าวคำคล้ายๆบ้านเราก็คืออ๋อ นะคะอ๋อ Aha ja ja ใช่ ใช่ใช่เลย นะคะ Guten Tag นะคะสวัสดีค่ะ Herr ซิลินสกีคุณผู้ชายซิลินสกีนะคะ การกล่าวชื่อ บุคคลนะคะที่เรายังไม่คุ้นเคยนะคะในตอนแรกเราจะใช้นามสกุลของเขานะคะเรียกนามสกุลของเขานะคะไม่ใช่ เรียกชื่อนะคะ ให้ใช้นามสกุลของเขาก็คือคุณผู้ชายซิลินสกีนั่นเองนะคะเป็นเป็นนามสกุลนะคะ Ich bin Michaela Sube นะคะ ดิฉันชื่อ มิคาเอลาซูเบะนะคะชื่อชื่อของเธอคือมิคาเอลาซูเบะนามสกุลซูเบะนะคะ เธอก็นับเธอก็ แนะนำตัวของเธอเองนะคะคุณผู้หญิงสีเหลือง ว่าเธอเนี่ยชื่อมิคาเอลาซูเบะนะคะ ต่อไปคุณผู้ชายนะคะสีแดงเธอก็รู้จักชื่อของ อคุณผู้หญิงคนนี้แล้วนะคะเธอก็เลยกล่าวขึ้นเหมือนกันนะคะว่า Guten Tag นะสวัสดีครับนะคะ Frau ซูแบนะคะก็คือคุณผู้หญิงซูแบนามสกุลของมิคาเอลานะคะคุณผู้หญิงมิคาเอลานั่นก็คือกล่าวนามสกุลนะคะ Frau ก็คือคุณผู้หญิงนะคะหรือว่าคุณนะคะคุณซูแบนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะการกล่าวทักทายนะคะ ถ้าเป็น ภาษาเยอรมันก็เรียกว่า begrüßung นะคะคือคือการกล่าวคำทักทายนะคะ ด้วยคำว่า Guten Tag und Hallo แล้วก็ Hallo นะคะ สิบ นาทีกับภาษาเยอรมันขั้นพื้นฐานในวันนี้นะคะต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะสนุกกับการเรียนภาษาเยอรมันนอนหลับฝันดีถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะชู